สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิว กลับมาอีกแล้วนะครับผมเย้ ก็สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่เลยครับผม กับงาน shodo คาเมนไรเดอร์นะครับแต่เป็นงาน shodo O นะเพื่อนๆนะครับผมไม่ใช่เป็นงาน shodo X นะครับจากที่เราเคยเห็นรีวิวกันมานะครับ สำหรับชุดนี้นะเพื่อนๆนะครับมีทั้งหมด 4 กล่องนะครับผมมีคาเมนไรเดอร์ G4 ใช่ไหมครับแล้วก็คาเมนไรเดอร์ในซีรีส์ของริวคิที่เป็นอะไรชื่อว่าอะไรนะ ryuga นะครับพร้อมกับมังกรนะครับที่เป็นมังกรสีดำที่เป็นอะไรที่เท่มากๆนะครับผมก็สำหรับ shodo O ชุดนี้นะเพื่อนๆนะครับผมครูมวลนะครับได้ไปคัดเอาเฉพาะตัวเด่นๆมาเลยนะครับที่ครูมวลนั้นค่อนข้างที่แบบว่าพอที่จะรู้จักดีกว่านะครับผมแล้วก็มองว่าเอ้ยมันเท่นะครับผมก็สำหรับเจ้า shodo O เนี่ยเพื่อนๆนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมี G4 นี่ก็โหเท่แล้วใช่ไหมครับมันมาพร้อมกับบาซูก้านะครับอันใหญ่ของเขาเลยนะพร้อมกับ rider ryuga เนี่ยนะครับที่เป็นริวคิร่าง dark เนี่ยมันเฟี้ยวมากนะครับ แล้วก็มังกรนะครับมังกรสีดำที่ผมก็มองว่าตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับผมก็ครูมวลได้มาในราคาที่น่ารักทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มจากเจ้า G4 ก่อนกันนะครับคือ G4 เนี่ยเพื่อนนะครับครูมวลเนี่ยนะครับไปอินมาจากหนังก่อนนะครับไปอินมาจากหนังของไออากิโตะนั่นแหละนะครับที่เป็น the movie ของ G4 นะครับก็มองว่าเฮ้ย ไรเดอร์ตัวนี้จริงมันเป็นไรเดอร์ตัวโกงใช่ไหมแต่มันเฟี้ยวนะครับผมแล้วยิ่งเฮียเขามาแบกบาซูก้าเนี่ยโอ้โหแล้วไอ้บาซูก้าเนี่ยมันอุตส่าห์ทำแถมมาให้ด้วยนะมันเป็นอะไรที่ work มากๆนะครับผมแล้วก็ที่เด็ดสุดก็คือในกล่องเนี้ยนะครับกล่องเดียวเนี่ยครับมันอัดแน่นไปด้วยทั้งตัวแล้วก็ part เสริมด้วยโอ้โหโหดมากนะครับสำหรับ คาเมนไรเดอร์ไอ shodo O ชุดนี้นะครับผมเนี่ยนะเพื่อนๆกล่องมันปิเลย <laughs> นะครับกล่องค่อนข้างที่มันจะปิเลยนะครับมันจะ แทบจะระเบิดออกมาแล้วนะครับผมสุดยอดไปเลยนะครับมาหนึ่งตัวนะครับก็เป็น rider ryuga ใช่ไหมครับที่เป็น rider ริวคิในเวอร์ชันร่าง dark นะครับโอ้โหอันนี้ถ้าบอกว่าไม่เท่นี่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับสำหรับร่างนี้เฟี้ยวมากๆนะครับเท่เลยนะครับอยู่ดีๆครูมวลก็นึกอยากได้ขึ้นมาเฉยนะครับก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะว่าเพราะอะไรนะเพื่อนนะ <laughs> ก็เลยไปตามหาในกลุ่มแล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอด้วยดันไปเจอมานะครับในราคาที่น่ารักนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆพ่อค้าแล้วก็เพจซื้อขาย shodo คาเมนไรเดอร์ด้วยนะครับทีนี้ต่อมาครับก็เป็นอีกหนึ่งเซตนั่นก็คือเซตของมังกรดำนะครับของ rider ryuga นะครับผมเป็นมังกรดำที่ผมก็มองว่าตอนนี้ก็น่าค่อนข้างที่จะหายากในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ หายากพอๆกับริวคิเลยนะครับผม2กล่องนี้ครับได้มาจากร้านพี่พ่อค้าท่านหนึ่งนะครับได้ในราคาที่น่ารักนะครับเพราะว่า2กล่องนี้เป็นมือหนึ่งนะครับได้มาในราคา700นะเพื่อนๆนะรวมส่งนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับไอชุดนี้ก็เหมือนกันครับเขาอัดมันแน่นมากนะเนี่ยกล่องนะครับมันจะปิๆเลยนะเนี่ยกล่องมันจะระเบิดอยู่แล้วเพื่อนๆนะครับผมสุดยอดเลยนะครับมันแน่นมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ packaging นะครับสวยงามนะเพื่อนๆนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ artwork สวยมากนะครับแล้วยิ่ง artwork ที่เขาถ่ายด้านหลังมาเนี่ยโอ้โหการ act ท่านู่นนี่นั่นนะสวยมากๆนะครับเจ้า shodo O เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะมีพวกตัวที่เป็นพวกแบบ ส่วนมากจะเป็นพวกตัวโกงเนาะนะครับผมที่เป็นตัวโกงที่จะเป็นตัวยอดฮิตทั้งหลายนะครับที่จะออกมาในตามซีรีส์ไรเดอร์ต่างๆนะครับซึ่งเป็นแบบเฮ้ยผมชอบนะครับผมรู้สึกว่าชุดนี้ work นะครับโอเคเพื่อนครูมวลอยากเล่นแล้วเดี๋ยวเราไป unbox กันนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นมือหนึ่งเลยนะเพื่อนๆนะเดือดไหมล่ะนะครับเป็นมือหนึ่งหมดเลยนะครับ4กล่องเนี่ยนะครับเป็นมือหนึ่งเลยนะครับเป็นอะไรที่ถูกตาต้องใจครูมวลมากๆนะครับผมชอบมากไอ้ที่มีกล่องแล้วก็เป็นมือหนึ่งเนี่ยนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไป unbox กันนะครับว่ามาดูกันว่าด้านในนะครับมันจะเฟี้ยวเงาะกระดอแมวขนาดไหนนะครับผมไปกันเลยครับผม ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆ เป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆจ๋า ตาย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 นะครับผมเป็นไงเพื่อนๆเอาเรื่องเหมือนกัน นะครับผมเห็นงานเก่าๆแบบนี้นะครับผมเอาเรื่องนะฮะนะครับผมก็สำหรับงาน shodo O นะครับผมเป็นงานที่ค่อนข้างที่ออกมาสักพักใหญ่มากๆแล้วเนาะนะครับและยิ่งไอ้เจ้า2ตัวนี้นะครับที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างที่จะว่าหายากก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะราคาก็กลางๆนะครับผมก็พอที่จะซื้อหากันได้ง่ายๆแต่ก็ไม่ใช่ราคา100-200แน่นอนนะครับ นะครับโอ้โหเพื่อนๆเอาเรื่องเฮ้ยเอาเรื่องยิ่งมายืนคู่กับฉากไดโอแบบนี้นะเพื่อนๆนะเป็นไงครับ เอาเรื่องเลยนะโอ้โหแจ่มแมวมากๆนะครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตนะครับพูด detail ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเริ่มจากเจ้า ไอ้ Dark ริวคิหรือว่าไอ้ ryuga ใช่ไหม ryuga อะไรเนี่ยไอ้มังกรสีดำก่อนเนาะนะครับแต่ขออนุญาตเอา เฮียโรโบคอปนี่ออกก่อนนะครับ <laughs> เหมือนโรโบคอปผสมจีบันไงไม่รู้นะครับ G4 นะครับอ่ะนะครับทีนี้ มาดูที่เจ้า ryuga นะครับผมโอ้โหเพื่อนๆจ๋า ตัวนี้ก็สวยนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆคือ ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ก่อนว่าผมไม่ค่อยจะมีข้อมูลอะไรเขาเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นไรเดอร์เฮเซเนาะแล้วผมเองไม่ค่อยที่จะเสพงานเฮเซสักเท่าไหร่ด้วยนะครับและยิ่งซีรีส์ริวคิไปกันใหญ่ครับไรเดอร์ฆ่ากันเองโอ้โหผมยิ่งไม่ค่อยดูไปกันใหญ่เลยนะครับแล้วไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะที่มันก็เท่ไหมก็เท่นะครับผมเพราะมันก็คือริวคิในเวอร์ชั่นสีดำ <laughs> ใช่ไหมครับมันคือริวคิทุกอย่างเลยนะครับเว้นแค่ว่าตอนเปิดไฟเนี่ยนะครับตาจะเป็นเฉียวๆใช่ไหม นะครับแล้วก็มีมังกรเหมือนกันด้วยนะครับมังกรก็เป็นตัวสีดำเหมือนกันนะครับผม detail ต่างๆเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับไรเดอร์ตัวนี้ผมมองว่าเขาทำออกมาได้โอเคนะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพื่อนๆในหนังผมแทบไม่เคยดูนะครับแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรเขาสักเท่าไหร่นะครับแต่มาในรูปแบบของของเล่นแบบนี้ผมมองว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็งานของไอ shodo O เนี่ยนะครับชุดนี้เขาทำออกมาได้โอเคนะครับสวยเลยนะครับ detail ต่างๆนะครับรอบๆนี่สวยงามมากๆนะครับหัวสวยการลงสีดีมากนะครับผมงาน sculpture ปั้นนี่ก็ work มากๆนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของสีตามหัวตามเกาะอกอะไรพวกนี้เพื่อนๆมันสวยนะเพราะว่าเขามีการ แบ่งนะครับแล้วก็แยกเฉดมาให้เราด้วยนะครับว่าส่วนที่เป็น ชุดใช่ไหมชุดที่เป็นกางเกงอะไรเงี้ยก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับส่วนที่เป็นอกเป็นหัวก็ยังอุตส่าห์แบ่งสีมาให้โดยเฉพาะดูตรงหัวแล้วกันเพื่อนๆนะครับตรงหัวจะเห็นชัดมากว่าจะมีสีเทาเข้มๆทั้ง2เฉดเลยนะครับมีทั้งเทาด้านแล้วก็เป็นเทาแบบเป็นแบบเขาเรียกกันนะเป็นสีเทาแบบ metallic ใช่ไหมที่มันจะประกายประกายหน่อยนะครับสวยเลยนะครับเฮ้ยผมว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้นะครับก็สำหรับเจ้า ryuga นะครับกับมังกรสุดเฟี้ยวของเขาเนี่ยนะครับผมได้มาจากในเพจนะครับซื้อขาย shodo Kamen Rider นะครับแล้วก็พี่พ่อค้าเขาก็เอามาขายด้วยนะครับได้ในราคาที่น่ารักนะครับ ทั้งเซตนี้นี่ก็ตก 800 ได้ประมาณนั้น นะครับผมรวมส่งแล้วก็ประมาณ800แหละนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกเพื่อนๆเนาะผมอยากจะเก็บพวกไรเดอร์ที่มีมอเตอร์ไซค์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ริวคิเนี่ยมันไม่มีมอเตอร์ไซค์ไงนะครับมันมีเป็นมังกรแล้วมังกรเนี่ยมันก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับตอนแรกๆนะเพื่อนๆนะตอนเล่นนะโอ้โห ประกอบยากอยู่นะครับผมเองไม่ใช่เป็นพวกสายประกอบอะไรเงี้ยนะครับมันยากไปหมดสำหรับผมอะตอนประกอบเนี่ยงงไม่หมดครับไม่รู้ท่อนไหนเป็นท่อนไหนเสียบสลับกันมั่วซั่วหมดสลับผมนะครับคนอื่นอาจจะง่ายแต่สลับผมนี่ยากเลยนะครับผมไอ้เจ้ามังกรนี่ก็สวยนะ detail ต่างๆดีมากๆนะครับสวยเลยนะครับแล้วก็ปากอ้าได้ด้วยนะเฟี้ยวเลยนะครับผม ถ้าเราซื้อช่วงที่มันออกมาแรกๆเนี่ยก็คงได้ราคาดีเนาะราคากล่องละประมาณ200บาทใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็เฉพาะแค่มังกรที่ผมได้มานี่ก็2กล่องมือหนึ่งก็ปาไป600นิดๆแล้วนะครับผมส่วนเจ้าตัวเนี่ยที่เป็น ryuga นี่ก็ราคาก็เท่าไหร่ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่ะ200หรือ300กว่าๆนี่แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือ400ก็ไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับแต่แค่ว่าทั้งชุดทั้งเซตเนี่ยราคาไม่ถึง900ผมว่ามันก็ work นะและเป็นมือหนึ่งด้วยนะจ๊ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆพ่อค้าเนาะที่ปล่อยในราคาที่น่ารักและมิตรภาพมากๆนะจ๊ะนะครับทีนี้มาดูเรื่องของจุดขยับของเจ้าตัว ryuga นะครับหรือว่ามาสค์ไรเดอร์ของเรานะครับเพื่อนๆตัวนี้มันก็ขยับได้ปกติรูปแบบของงาน shodo นะครับก็ขยับได้เมามันตามสไตล์นะครับเป็น action figure แต่มันก็จะติดบ้างนะครับในตามเกาะต่างๆเนาะโดยเฉพาะตรงเกาะไหล่นี่ติดแน่นอนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันใหญ่มากนะครับตรงส่วนที่เป็นเกาะไหล่เพราะว่าไอ้ตรงเกาะไหล่นี่เขาเอาไว้ใส่กับไอ้ส่วนที่เป็นหน้าอกไอ้ใต้ท้องใช่ไหมใต้ท้องของเจ้ามังกรนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับใช่ไหมเพื่อให้เป็นรูปแบบอะไรผมก็ไม่รู้จะเรียกกับเขาอะเรียกไม่ถูกเหมือนกันก็ต้องขอโทษตรงนี้นะครับนั่นแหละอันที่มันจะมีเป็นเหมือนกับว่ามีขามังกรตรงหัวไหล่อะนั่นแหละนะครับผมแล้วก็แขนขาขยับได้ปกติครับแต่ตรงขานี่ก็จะติดไอ้ตรงส่วนที่เป็นสะโพกนิดนึงนะครับนี่คือข้อเสียของงานรุ่นเก่าๆนะครับจุดขยับบางอย่างมันอาจจะยังไม่ค่อยอิสระเท่าที่ควร แต่ในภาพรวมเนาะการขยับแบบนี้ action แอคท่าก็ท่าพื้นฐานของเขาก็แค่นี้ก็มันทำได้ผมว่ามันก็ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว2ถ้วยแล้วล่ะครับใส่กะทิเพิ่มด้วยนะครับแค่นี้ผมว่ามันก็สวยแล้วแค่นี้ก็แจ่มว้าว มากๆแล้วนะครับส่วนมังกรนะครับขยับได้เมามันนะเพื่อนๆนะมันก็จะดัดไปตามเท่าที่มันจะทำได้มันไม่สามารถที่จะดัดงอไปวงกลมอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็สลับมังกรของผมนะอันนี้จะเป็นเฉพาะของผมนะครับของคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงข้อเสียก็คือตรงส่วนที่เป็นปากที่มันอ้าได้นะครับมันจะชอบหลุดมันหลุดง่ายมากนะครับตรงส่วนที่เป็นหัวที่เป็นปากด้านบนนะครับ แต่ส่วนอื่นก็โอเคนะครับตามปกติเลยนะครับก็ส่วนเจ้า ryuga นี่ก็มีของแถมมามากมายนะครับมีหัวแถมมาให้ด้วยนะครับเป็นหัวที่เปิดไฟนะครับแต่ก็เป็นงาน shodo นะเพื่อนๆเนาะเขาก็จะแค่แต้มสีเอาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีดาบมีมือเปลี่ยนให้มากมายตามสไตล์รูปแบบงานแบบนี้เนาะนะครับ ก็ตัวนี้นะในภาครวมโอเคนะเพื่อนๆนะผมก็เชียร์นะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะ ถ้าเจอในราคาที่น่ารักผมเชียร์ให้แนะนำให้คว้าไว้เพราะว่ามันมายืนคู่กับมังกรเนี่ยมันก็เอาเรื่องนะไอ้เจ้าตัวนี้เฟี้ยวด้วยเท่ด้วยนะครับผมสวยเลยทำให้ผมอยากกลับไปดูซีรีส์มาเลยอันนี้ผมพูดจริงๆนะเนี่ยเอาของเล่นมาป้ายซะงั้นแล้วทีนี้ต้องกลับไปดูซีรีส์เรื่องหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ยแต่ถ้าเจอมังกรแดงด้วยก็จะดีมากนะจ๊ะในวันข้างหน้า <laughs> นะครับผมก็สำหรับตัวนี้ก็เอามาป้ายยากันครับกับเจ้าลิวคิเอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยลิวคิมันเป็นชื่อซีรีส์เจ้าเลียวงะครูมวลนี่พูดมั่วซั่วหมดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะครับผมโอเคนะครับนี่อันนี้คือสลับตัวแรกนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับว่าเป็นยังไงเนาะมาแล้วนะครับสำหรับ G4 นะครับผมโรโบคอปผสมจีบันนะครับ มันเหมือนแบบประมาณนั้นนะครับแล้วก็ล่ำบึกซะเหลือเกินนะครับผสมนาคอมมานโดด้วยนะครับผสมอโนนะครับเพราะมันถือจรวดจะบ้าบอคอละครังมากนะครับก็สลับตัวนี้นะเพื่อนๆนะก็เนื่องมาจากว่าอย่างที่บอกครับว่าไปดู movie ของอากิโตะที่เป็นตอน G4 มานะครับ อยากจะบอกว่าดูก็แค่ผ่านๆด้วยนะก็ไม่ได้อะไรกันมากนะครับแต่รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะโดดเด่นซะเหลือเกินนะครับแล้วพอดูแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เฟี้ยวอยู่นะนักสักกับไอ้ผมพอเรียกว่าเป็นไรเดอร์แล้วกันเนาะไอ้ไรเดอร์ตัวนี้นะครับคือไอ้ตัว GT ใช่ไหมมันจะมี GT GTX ไอ้พวกนั้นมันก็สวยนะแต่ว่ามันทำเป็นงานพรีเมียมนะครับมันเอามามันไม่ได้ขายแยกแบบนี้ก็อยากได้นะ แต่มันเป็นกล่องแบบ พีบันไดอ่ะแพง <laughs> แพงไม่พอหายากด้วยนะครับผมก็เลยว่าเอาตัวนี้มาขัดๆนะครับก็โอเค แล้วพอเอามานะครับสัมผัสแรกคือสวยมากเพื่อนๆก็ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะตอนแรกก็คิดว่าก็โอเคอะนะครับแล้วผมชอบตรงที่มันมีจรวดมันเฟี้ยวดีมันดูแล้ว มันดู พลังอ่ะพอมันมีถือจรวดมันดูแบบโอ้โหมันดูแบบบ้าบอดิเว้ยมันดูแบบโอ้โหอะไรจะขนาดนี้วะเนี่ยนะครับมีถือจรวดนะครับเฟี้ยวเงาะมากนะครับตัวนี้สวยนะครับแต่แค่ว่าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆพอมันเป็นเกาะแน่นอนครับจัดท่ายากมาก มันติดไปหมดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆไอ้ตัวนี้นะครับ จัดท่าได้น้อยนะครับจัดท่าได้นิดหน่อยเองโดยเฉพาะตรงสะโพกโอ้โหนะครับผมเก็บไปโยกกับคนที่ใช่เลยนะครับเพราะว่ามันติดไปหมดเลยนะครับผมยกแขนก็ไม่สุดนะครับสะโพกก็ขาก็อ้าได้ไม่เต็มที่นะครับผมแล้วก็ไอ้ตรงจรวดนี่ก็แบบต้องวางให้ดีนะครับถ้าวางไม่ดีก็อาจจะล้มนะครับเพราะว่ามันหนักมาก ไอ้จรวดนี่เพื่อนๆหนักมาก หนักจริงๆนะครับผมมันจะทำให้ G4 เนี่ยนอนหลับอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมต้องคอยแบบจัด balance ให้มันแบบเอ็นมาข้างหน้าเล็กๆอ่ะทั้งนั้นมันล้มไม่ได้เลยนะครับมันจะล้มอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ detail ต่างๆนะเพื่อนๆนะสวยจัดเลย สวยจริงๆนะครับผมสำหรับ G4 นะครับงานปั้นนะครับปั้นออกมาได้แบบโอ้โหบอกคุณเอ้ยนะครับ อะไรจะละเอียดขนาดนี้นะครับแล้วก็ อะไร detail ต่างๆทำดีนะ ไองานชิ้นนี้ติอย่างเดียวจริงๆนะคือเรื่องสีโอ้สีมันไม่ละเอียดในงาน shodo เนี่ยนะ ถ้าสีมันละเอียดในงาน shodo เนี่ยผมว่า Figuarts มีหนาวเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไซส์เล็กสำหรับคนที่ชอบแบบพื้นที่แคบๆเล็กๆเหมือนผมนะเราชอบไซส์มินิแบบนี้ไงเพื่อนๆนะครับถ้ามันทำสีละเอียดมันเนี่ยผมว่างานเข้านะ Figuarts นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันโอเคนะเพื่อนๆนะมันทำ detail ดีมากๆนะครับและยิ่งเอามาจัดไฟจัดแสงแบบนี้นะเพื่อนๆนะ มาโดนไฟโดนแสงนะสวยมาก ประกายปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเลยนะครับโอ้โหตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็เชียร์เพื่อนๆนะครับถ้าใครไปเจอในราคาที่ไม่ถึงสัก400นะครับแนะนำให้จัดกันมาโอ้โหเพื่อนๆตัวละ300นิดๆเนี่ยแค่นี้ผมว่ามันก็สวยแล้วนะเพราะว่า detail มันดีจริงๆ detail มันสวยแล้วก็งานมันเขาปั้นออกมาดีเนี่ยเพื่อนๆดูดิแค่ยืนแค่เนี้ย มันก็เท่แบบโอ้โห บ้านแทบจะถล่มแล้วนะครับตึกแทบจะพังแล้วมันเท่เกินนะครับเท่จริงๆนะครับผมว่าไอ้ตัวนี้นะมันสวยกว่างานอากิโตะอีกนะเพราะว่ามันเป็นเกาะด้วยมั้งนะครับ พอในความเป็นเกาะเนี่ยมันก็ดูเท่ใช่ไหมมันอาจจะขยับยากแต่ไอ้มุมนึงอะพอมายืนแบบเนี้ยมันจบนะเพื่อนๆเนาะแค่นี้ก็ยืนแล้วมันหล่อเท่เฟี้ยวมากๆนะครับตัวนี้สวยผมชอบครูมวลชอบมากๆเลยนะครับสำหรับงาน G4 นะครับก็ detail ต่างๆนะครับขยับยากอย่างที่บอกนะครับ detail ต่างๆสวยงามนะครับแล้วก็มีอะไรมาให้ก็คือมี เอาแน่นอนครับที่โดดเด่นครับอยู่บนไหล่เลยนะครับนั่นก็คือจรวดนะครับ จรวดเหมือนหนังคอมมานโดของอาโนเลยเนาะเบลเลอร์เลยนะครับเท่มาก ประกอบง่ายนะอันนี้ประกอบง่ายแต่ครูมวลก็ต้องเปิด YouTube อยู่ดีนะครับเพราะว่าโง่เรื่องพวกนี้นะครับอะไรที่แถมมาก็จะมีมือเปลี่ยนมากมายเลยครับมือเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีอะไรนะปืนนะครับปืนที่ติดข้างๆมา2กระบอกนะครับมีปืนที่เอาไว้ จับแล้วก็ปืนที่เอาไว้เหน็บด้วยนะครับมี2กระบอกสวยงามนะครับแต่ว่าลงสีดำหมดเลยนะครับไม่มีสีอะไรสักอย่างเลยนะครับนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าในหนังมันมีสีอะไรยังไงบ้างนะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่แค่นี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆยิ่งเอามาจับ จัดเล่นกับไดโอเนี่ยไดโอแบบเมืองแตกๆพังๆแบบนี้เอาเรื่องแล้วก็ถ่ายภาพสนุกมาก สนุกจริงๆนะครับผมถ่าย insert มันมากสำหรับตัว G4 เนี่ยนะครับก็มีอยู่ท่าเนี้ย นะครับ <laughs> มีอยู่ท่าเดียวมันเท่ท่าเดียวอันนี้ผมพูดเลยเท่อยู่ท่าเดียวพวกคุณเอ้ยนะครับผมพวกยืนถือนั่นแหละไอ้จรวดอย่างเดียวเลยเท่อยู่ท่าเดียวท่าอื่นก็ไม่เท่แล้วนะครับท่าอื่นก็มันจะดูก้องแก้งก้องแก้งไงไม่รู้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครเนาะที่ออกแบบมาได้เฟี้ยวมากๆนะครับโอ้โหสวยสวยนะครับก็ ตัวนี้เชียร์เพื่อนๆถ้าเจอจัดมาเพื่อนนะครับเอามาเล่นด้วยกันเฮ้ยสวยสวยจริงๆแต่ก็ต้องได้ราคาที่น่ารักนะเพราะตอนนี้ผมมองว่าไอ shodo O เนี่ยนะครับก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะตามเพจเนาะจะเห็นพวกพี่พ่อค้าเอามาอยู่เรื่อยๆแหละนะครับแต่แค่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคนเนาะนะครับผมโอ้สำหรับวันนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับเป็นงานไรเดอร์แบบสาย dark สาย dark สาย dark วันนี้คุณวนมาแนวสาย dark นะครับมาแนวเป็นตัวโกงแต่เป็นตัวโกงที่ค่อนข้างที่จะเท่และเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับ สำหรับ2ตัวนี้นะครับผมยังหาได้นะเพื่อนๆนะจากเพจนะครับยังมีอยู่มาเรื่อยๆนะครับมีทั้งมือ2แล้วก็มือ1นะครับก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปเจอกับพี่พ่อค้าท่านไหนก็ต้องขอโทษด้วยพูดผิดนะครับผม ชิ้นนี้2ตัวนี้เชียร์ครับสำหรับคนที่อยากจะเก็บงาน ไรเดอร์เฮเซแบบอย่างเงี้ยชิ้นเล็กๆผมเชียร์นะสำหรับงานสเกลแบบนี้นะครับงานเล็กๆเล่นอย่างเงี้ยสนุกสนุกนะเพื่อนๆนะผมติดใจจริงๆนะ งานเล็กๆดีๆแบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับครูมวลก็จะมีของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้เนาะนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะแล้วเจอกันในครั้งหน้านะครับผมแล้วมารอดูว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย